ครับผมวันนี้ก็ จะมาพูดถึงสี่ข้อสำคัญนะครับ กับความสำเร็จสูงสุด ในการเลี้ยงไก่ออกชน สร้างรายได้นะ ก็ ในข้อแรกเลยนะครับก็จะพูดถึงเรื่อง การเตะเป้านะครับ การเตะเป้าไก่ ก็จะ ทำให้ไก่นี่มันมีความแข็งแรงนะครับ ในการที่จะ ต่อสู้นะครับหรือจะการ ในการที่ออกชนนะครับ การเตะเป้านี้ก็จะ พันหนานะครับเพื่อเซฟไก่ ไก่เป้าด้วยนะครับ ส่วนไก่ที่เลี้ยงออกชนก็จะปล่อยปากนะครับตัว ไก่อาจารย์ไก่หรือไก่เป้าก็จะปิดปาก ก็ทำให้ไก่เนี่ย แข็งแรงสุดๆครับไก่เตะเป้า เพราะว่า ไก่ได้ใช้ทุกส่วนของร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปากไม่ว่าจะเป็น ส่วนคอที่รั้งขึ้นตีนะครับ ก็จะได้กล้ามเนื้อความแข็งแกร่งในส่วนที่ในส่วนคอนะครับ แล้วก็ ในส่วน ขานี่ก็จะได้ กล้ามขาในส่วนที่ตีจริงนะครับ เพราะว่าไก่จะจะเตะ แข้งขึ้นไปเนี่ย สัมพันธ์กันกับการ บินตีและการ ดึงรั้งของในส่วนของปากและคอเนี่ย ทำให้ไก่วางแข้งได้เน้นนะครับเกิดความเคยชินในการวางแข้งครับ หรือ ได้ทำแบบนี้บ่อยๆ มันจะไปประกอบกับการปล้ำนะครับได้ทำในส่วนที่ตีจริงบ่อยๆมันก็จะ ไก่ก็จะวางแข้งได้ดีนะครับเสมอต้นเสมอปลายนะ ข้อต่อไปในข้อที่สองเลยก็จะพูดถึงการปล้ำนะครับแบบพันผ้าหนานะครับ การปล้ำแบบพันผ้าหนานี้ก็จะ ได้ทุกส่วนเหมือนกันนะครับ ของการตีจริงครับเพราะว่า เราพันผ้าหนาเนี่ย เพื่อให้ไก่ ที่ปล้ำด้วยกันเนี่ย ต่างคนต่างพันผ้าหนาเพื่อให้ ไม่เจ็บมากเกินไปครับ เพราะอะไรเพราะ การที่ไม่เจ็บมากเกินไปนี้ไก่สามารถ ปล้ำระยะได้นานขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นไก่ก็จะเกิดความแข็งแรงนะครับในการตีจริงครับที่ ในระยะที่ นานขึ้นครับ แล้วส่วนการพันพันผ้าหนานี้จะเป็นการที่แบบว่า ไก่ไม่เจ็บมากก็จะฟื้นตัวไวนะครับ อีกอย่างหนึ่งมันเป็นการที่แบบว่าเหมือนได้นวดกันนะครับเหมือน ไก่ก็จะตีหน้าตีคอตีอะไรอยู่ประมาณนี้ถ้าสมมติถ้าเป็นพม่านะครับ ก็จะได้ความแข็งแกร่งนะครับเหมือนได้นวดกันไปในตัวนะครับ แล้วก็จะได้ลักษณะของการตีจริงนะครับเพราะว่าไก่ปล้ำมันก็ได้ของการตีจริงจะได้กล้ามเนื้อในส่วนที่ตีจริงอยู่แล้วนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็น ข้อที่สามนะครับ การปล้ำแบบเปิดหน้านะครับ มันต้องมีอยู่แล้วนะครับการปล้ำแบบเปิดหน้าเพื่อให้ไก่ได้เจ็บนะครับก็ เราจะใช้เป็นพันแบบผ้ายีนนะครับ ผ้ายีนแบบ ทบกี่ชั้นก็ได้นะครับ ไก่บางตัวในเดือยสั้นเราก็ทบน้อยหน่อย ไก่บางตัวเดือยยาวเราก็จะทบผ้ายีนให้ให้มากขึ้น เพื่อไม่ค่อยให้มีเกสรที่จะ มาทำร้ายดวงตาของไก่ที่ปล้ำด้วยกันนะครับ ต่างต่างคนต่างก็ต้องพันผ้ายีนแบบ หนาแบบแบบทบนะครับ ก็ถือว่าได้เจ็บนะครับแต่ว่า ได้หน้านะครับแต่ว่าไม่ได้เราเซฟดวงตาไว้เพราะว่า ถ้าเราพันผ้ายีนแบบไม่ทบให้หนานะครับมันจะ มันก็จะมีโอกาสพลาดโดนลูกตานะเพราะว่ามันยังมีความคมอยู่นะครับ เราต้องจับดูนะครับเวลาเราพันผ้ายีนแล้วมันมันจะเป็น จะมีพื้นที่ในความหนาแบบไม่ไม่ค่อยออกแหลมนะครับ เพราะเราทบผ้า ไก่ก็จะเซฟลูกตาได้ดีนะครับ อยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ป้องกันไก่แบบเสียดวงตานะครับ ครับต่อไปก็ จะเป็นข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่นี้ก็คือ การล่อนะครับ ล่อให้ไก่บินตีนะครับ คล้ายๆแบบว่าเราล่อให้ไก่บินตีแบบ ไม่ต้องสูงมากครับ ต่ำๆแค่เท่าระยะที่ ไก่ตีจริงนะครับ ล่ออยู่ระยะประมาณนี้นะครับ แล้วไก่ก็จะได้ทุกส่วนนะครับ ได้จับขึ้นบินตีนะครับ จำลองความ <coughs> เป็นจริงนะครับในการตีนะครับ เหมือนไก่ ทำนองไก่เตะเป้านะครับ คล้ายๆกันครับ คือระยะของการบินตีก็คือเหมือนไก่ตีจริง แล้วก็จับในระยะความสูงที่พอดีพอดี ไก่ก็จะ ได้ทั้ง สายตานะครับ ได้ทั้ง การบินตีที่ ที่จำลองความที่จำลองการตีแบบตีจริงนะครับ ก็คงจะ ทำในวันที่เราว่างนะครับ หรือไก่วันไหนที่เราพร้อม ที่ไก่หลังจากปล้ำมาแล้วอะไรร่างกายพร้อมนะครับ เราก็จะมา มาล่อนะครับ วันหนึ่งก็สัก หกนาทีเจ็ดนาทีหรือไม่เกินสิบนาทีนะครับ ครับในส่วนอื่นๆผมก็จะสรุปเลยนะครับ ในส่วนอื่นส่วนประกอบอื่นๆก็ จะมีจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับ ก็จะมี วิ่งตะข่ายบินท่อบินกล่อง วิ่งสุ่ม หรือวิ่งจานนะครับ เราก็อาจจะวันที่ ว่างเว้นจากในสี่ หัวข้อสำคัญนี้เราก็จะจะทำนะครับ เลือกทำครับ เลือกจัดตารางทำครับ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ ตามตามแต่ไก่จะทำได้นะครับ เราจะ ไม่ทำระบุนะครับ ว่าจะให้ไก่ทำ ประมาณไหนครับ เราดูจากสภาพไก่ ให้ไก่ ทำเท่าที่ ทำได้นะครับ เพราะสี่ข้อหลักเนี่ยสี่ข้อสำคัญเนี่ยที่เรา ทำไม่ว่าจะเป็นเตะเป้า ปล้ำพันผ้าหนาหรือ ปล้ำเปิดหน้า ด้วยผ้ายีนหรือจะเป็นล่อให้ไก่บินขึ้นตีนะครับ ในระยะที่ เหมือนไก่ตีจริงก็ มันก็หนักอยู่แล้วนะครับ ในส่วนอื่นที่กล่าวมาแล้วไม่ว่าจะเป็นวิ่งตะข่าย บินท่อบินกล่องวิ่งจานวิ่งสูงนี้เราก็จะ ทำในวันที่ ไก่เขามีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์แล้วนะครับวันที่เว้นว่างจากการ ทำหัวข้อ ใหญ่ๆเนี่ย หัวข้อสำคัญสี่ หัวข้อนี้เราก็จะ ทำในจุดนี้ครับ ครับคลิปนี้ก็ จะผิดจะถูกยังไงก็ ก็ขออภัยด้วยนะครับ หรือบางท่านอาจจะ เลี้ยงดีอยู่แล้ว ในสูตรของท่านแต่ว่า อาจจะเอาสูตรของกับผมเนี่ยไป ไปแทรกนะครับ ในการเลี้ยงไก่นะครับ ก็ถือว่า สูตรของผมเองนี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ครับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดี